สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอ้ก็จะไปส่งของนะคะ แล้วก็ จะ พาทุกคนไปซื้ออย่างหนึ่งนะคะพ่อใหญ่ซื้อให้นะคะเพื่อเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรเดี๋ยวทุกคนรอติดตามเนาะ ไอ้ก็จะไปส่งของก่อนนะคะ มีของส่งเจ็ดกล่องก่อนอื่นเนาะ คน ไอไปเฮ็ดพาสปอร์ตรถมาแล้วนะคะตัวทีเนาะเพราะว่า ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสไออยากไปเที่ยวประเทศลาวเคยบอกเนาะ แต่ว่าทำไว้มันก็ไม่เสียหาย เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แพง ไอ้จ้างเขาเฮ็ด ใส่ละ นี่ นี่เห็นบ่สติ๊กเกอร์นี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็ค่าทำหนึ่งร้อยนะคะ ปีต่อไปก็เสียแค่ห้าสิบบาทถ้าเราไม่ไป เพราะว่ามันไม่ได้แพงนะคะทำไว้เนาะเพื่อได้ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ก็จะไปซื้อของอย่างหนึ่งนะ จะเป็นอะไรเดี๋ยว ทุกคนรอลุ้นไปกับอากับกัน แล้ววันนี้ก็จะเอา ผ้าห่มไปให้คนเช่าของขวัญปีใหม่เพิ่งมีโอกาสเนาะ เพิ่งได้เฮ็ดอะนะบ่แม่นว่าเพิ่งว่างเนาะว่างมันว่างตลอดเลยจ้ะแต่ว่ามันเป็นแบบว่ายังไม่มีโอกาสที่จะให้เขา ด้วยความที่อายนะอายอยากได้สิ่งหนึ่งเนาะถ้าถามว่าซื้อเองได้ไหม ซื้อได้แต่อายก็ ว่ากับพ่อใหญ่อะนะ เผื่อเราซื้อให้อายก็เลยบอกกับเราว่า อายอยากได้รถนะคะ อายอยากได้รถอายว่าจังนี้ แล้วเพิ่นเลยบอกว่าเธออยากได้รถอะไรอายบอกว่าอายอยากได้รถจักรยานเพราะด้วยความที่น้ำหนักของอายนะมันขึ้นทุกคนน้ำหนักของอายมันขึ้นอายก็เลยอยากได้รถจักรยานเพราะว่าแล่นก็ น้ำหนักมันขึ้นเยอะเลยนะคะ มันหกสิบสามกิโลไอก็เลยคิดว่า ก็คงแบบ บอกโอเคในการวิ่งอะนะ อย่างน้อยก็คือเริ่มต้นใหม่ ก็ปั่นจักรยานก่อนแล้วกันไอว่าจะมีไอก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไอจะไปดู จักรยานนะคะ ให้กับ เจ้าของ เนาะ ในราคาที่เพิ่นให้ไอมานะห้าพันบาท แต่ไอจะซื้ออันที่ไม่เกิน สามพันห้าที่แบบว่าบ่ได้มีเกียร์บ่ได้มีอย่างแบบว่าเอาไว้ขี่เล่นนะนะทุกคนนั่นแหละค่ะ ไอก็เลยมาบอกทุกคนนะคะ ว่าพ่อใหญ่เพิ่นออกรถให้อายใจนะ เพราะว่าอย่างน้อยไอก็มีทุกรถแล้วนะรถมอเตอร์ไซค์จักรยานรถใหญ่ เนาะอืมค่อยๆอันนี้เอาตอนแรงก็ ขี่รถ จักรยานจักสี่ห้ารอบ จากเฮือนเจ้าของไปเฮือนอาทิตย์แบบนี้ก็ก็ยังดีอย่างนี้นะ อยากออกกำลังกายน้ำหนักขึ้นหลายแฮงแฮง จักก็เกิดจากหยังคือจะขึ้นวุบก็ขึ้นมาเลยอ่ะประมาณนี้นะอืมแล้วก็ จะเข้าไป ซื้อของเซเว่นไปซื้อน้ำ อาจจะเข้าบิ๊กซีก็ได้จ้ะแล้วก็ไปซื้อปลั๊กฟงปลั๊กไฟ ไปต่อกล่องวงจรปิดกล่องวงจรปิดอยู่รีสอร์ทน้ำมันตายนะคะทุกคน พ่อใหญ่ซื้อ ออกรถให้อาย คันใหม่ เอาคันไหนดี นี่คันนี้สวยไหมทุกคน อันนี้สวยไหม อันนี้ก็จะไปขายของน้องโบ อันนี้เท่าไหร่คะ
ขวบจะขวบ <laughs> จะปี
ใส่เอง
อายุสามพันเอสค่ะ
<laughs> ลดบ่ได้เหรอ
ลดได้ก็ สามพันถ้วน เบอร์ยี่สิบหกนิ้วนะ
ยี่สิบหกเหรอ
แม่น
สีครีมนี่จ้ะ
ครีมมี
มันมีสามสีนี่แม่นบ่
แมนครีมเทาแล้วก็แดง แต่เนื้อโอ้เค
ไปแล ว ขอบคุณมากๆ มาซื้อเสื้อทหาร ซื้อสายไฟนะคะ อันนี้มีสวิตช์ เสร็จแล้ว ส่งของเสร็จแล้วปะกลับบ้าน กลับบ้านกันเลย ก็ได้เป็นไอจะตำตีนไก่พาทุกคนกินนะคะ ตอนแรง ก็ไปซื้อตีนไก่มาร้อยสิบเอ็ดบาท วันนี้ไอซีใส่เงินเท่าไหร่หลายอยู่เด้อเพราะว่าตอนแรงสิพาแม่ไปงานกาชาดเนาะ ร้อยสิบเอ็ดบาท แล้วก็เข้าบิ๊กซีเมื่อกี้หมดไปเก้าร้อยเก้าสิบหกได้ปลั๊กไฟได้น้ำได้กาแฟดำ แล้วก็มาส่งของแรกๆว่าสิแวะ ตลาด อยากกินหอยโอ้ย รู้สึกว่าจะกินหอยเรื่อย แต่ว่าบ่ได้แวะดอกเมื่อเลยนะคะ ได้ดูนะคะ ป๊าออกรถคันใหม่ให้นะคะ ทุกคนใจดีแฮง เดี๋ยวสิขี่ไป เดี๋ยวสิขี่ไปหาหลานเลยนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ถ้าสมมติว่าเราอย่างให้เพิ่นฟังมาเนี่ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเพิ่นก็ ช่วยอายอยู่ได้เพิ่นก็เออ ยื่นมือช่วยอายอยู่นะเมื่อไรบอกว่าไออ้วนอยากออกกำลังกายแต่ว่าฉันวิ่งไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเราก็ โอเคเธออยากได้อย่างจักรยานบอกภาษาได้บอกเออ เพิ่นก็โอนเงินมาให้ห้าพันบาทนะคะจักรยานมาสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่า ไอขอต่อเราเพราะว่าเราเป็นแม่เสี่ยวอะนะ ก็เลยได้เป็นสามพันบาทนะคะเดี๋ยวแช่เบิ่งคักๆตอนอยู่เฮือนเนาะ
เยี่ยมมาก
จะขึ้นได้แล้ว
ได้เอาลงตรงนี้ก่อน เอานี่ลงก่อน
มีหอริบบิ้น
ลิปบิ้น
ให้หับอยู่บะ
ต้องรับ
ไม่ต้องรับ
นะ
นี่ ซื้อปีนี้ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ
ถอยรถมาคันหนึ่ง
ปีนี้ <laughs> ถอยรถมาคันหนึ่งเป้าหมายปีนี้ไม่ต้องเยอะ ตอนนี้เราก็มีรถทั้งหมดสามคันแล้วนะคะ ตัวนี้น้อง YouTube รถมอเตอร์ไซค์อันนี้เพิ่งออกมาใหม่เลย ขอบคุณคุณป้านะคะที่ซื้อรถจักรยานให้ ราคา ลดได้สามพัน กินน้ำอันนี้ขวดที่สาม ก็ได้ น้ำมัน กับน้ำ รอบนี้มันไม่มีน้ำทิพน้ำทิพหมดนะคะอยู่บิ๊กซีไอ้ก็เลยได้เป็นน้ำของบิ๊กซีน้ำบิ๊กซีรสชาติก็ได้อยู่นะแล้วก็ได้เป็น เล็บมือนางสี่สิบห้าบาท เดี๋ยวจะตามกินตอนเย็นนะคะ เช่า อืมร้อน